มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 24 นะครับ ก็สำหรับเมื่อเช้าเด่น 3 มาแต่เจาะไม่มานะครับ ก็เลขหายเช้า 89 มา 9 นะครับ เลขหายจากเมื่อวันศุกร์ 6996 มาเป็นคู่เลยครับ มาทางไปนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับ เลขหายบ่ายจากสัปดาห์ที่แล้ว 49 นะครับ 49 ผมท่านตัวเปิดบ่ายที่บวกครับ 21376 ครับ 21376 นะครับสำหรับเลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดตัวปิดเช้านะครับ เหลือ 5 ตัวเดียวนะครับ ก็ระวัง 5 มาบ่ายนะครับ ระวัง 5 มาบ่าย บ่ายนี้ยังชอบ 7 กับชอบ 3 ชอบ 3 กับชอบ 7 อยู่นะครับ ใครชอบเล่นเลขไหลเลขคงที่ก็อัด3ไม่จัด3เหมือนกันส่วนตัวผมชอบ 7 ครับ ผมยังคงรัก 7 อยู่นะครับ วิ่งบนรูดร่าง 7 นะครับ ถ้าถูกใจตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ในสุดบ่ายนี้ 7 ครับ และถ้า 7 น่าจะมากับ 0 นะครับ 7 น่าจะมากับ 0 3700 ครับ 3700 6730 8750 แล้วก็ถ้า 3 เดินมัด 5 ที่เหลือไป 3553 ติดไป 1 หางนะครับ 3553 ใครอยากได้คู่ไปเทียบตามตารางเอาแล้วกันครับ 100 ผมเอาตัวเหลือเนี่ยเลขเหลือมาจัด 5 เข้าไปครับ 5 มัดเข้าไปครับเล่น 3 ตัวนะครับ 353 355 357 ขอประทานโทษครับ 353 355 แล้วก็ 537 567 587 550 500 530 นะครับ ก็สำหรับนิเคอิบ่ายได้แนวนี้ครับ ถ้าใครสังเกตดูดีครับ เช้านี้นิเคอิเช้าจีนเช้าฮั่งเส็งเช้าเพิ่งจะมีเข้ารูดอย่างเดียวยังเจาะไม่มาครับ จีนเช้าปิดตัวเปิดฮั่งเส็งเช้าปิดตัวเปิดทำไปได้นะครับนิเคอิบ่ายจะเป็นเช่นไร 11 13 นาฬิกาบ่ายโมงนิดๆครับรู้ผลครับ ยังไงก็ ลองรับชมรับฟังและตัดสินใจดูครับแล้วเจอกันที่หุ้นบ่ายครับ